Wait just a second while I tell the DJ turn up the bass.
โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamer อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Dead Space 3 อีกเช่นเคยครับ ใน part ที่ 2 นี่เอง
Okay.
เราก็อยู่ใน Chapter 1
Where's Ellie?
โอเค ต่อ
How long has she been missing?
จาก part ที่แล้วกันเลยฮะ ที่เราต้องมาทำงานให้กับไอ้กลุ่มไอ้ห่านนั่นน่ะที่มันบอกว่าจะตามเมียจะหาเมียเรา
Hey.
อีห่านเนี่ย
Who the hell are you guys?
Earth Gov's last battalion. Name's Norton.
เฮ้ยอย่าให้ยิงได้นะเว้ย
Robert Norton. Sergeant John Carver.
อย่า
Last battalion, what do you mean?
ปืนสวยอะ
Last means last, genius.
เห็นมาแวบมาวิ่ง
No more left.
No more left.
นี่กระโดดม้วนหน้าม้วนหลัง
ไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งวิ่งตรงรถตรงรถตรงรถ
โอ้โห วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  และ อีหานนี่ก็ระเบิดพีชีพปม
เออ นี่เดี๋ยวตรงนี้ โอ้เดี๋ยวโชว์หล่อโชว์หล่อ ปืนพี่น่ารักมากเลย
เซ เขาเรียกว่าเล็กเล็กกระทัดรัดน่ารัก
อืมเก๋า เก๋าเลยเหรอโรยตัวลงมาทำไม
ปืนแรงเอาใหญ่เลยนะ
ยิงจากไหนวะเนี่ยอู้อู้ตบเหรอยิงยิง
มูฟมูฟ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่นั่นน่ะ นอน
กระทืบนี่กระทืบ
ไปแล้วครับ
อันนี้ตายแม่งท่าสวยป่ะ
อ้ว อ้อ
ทำอะไรน้อง
He's a unitologist!
ผมรู้สึกว่า
ทำอะไรน้อง
Trying to kill us!
โดนอะไรก็ไม่รู้ทางไหนวะเนี่ย
What?
ตรงไปเรื่อยๆนี่ไงทางขึ้น
ทางนี้ เจ๊ก
เอ้ยขึ้นก่อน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 โดนบล็อก
ไม่ได้
โอ้ยโดนบล็อก ladder โดนบล็อกบันไดนั่นปีนขึ้นไป เย่บิด
อ๋อ สบาย
เอาจ้าเอ้ยขึ้นไม่ได้ ดู
ขึ้น
ออกไปให้ทางออกไปให้ห่าง
Why are these fanatics after me?
E open อะไรวะเนี่ย
Plan?
จะก้มทำอะไรเนี่ย
หาแย้หาแย้กินอยู่
ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
She's missing and they followed you here?
ดุกดิกดุกดิกนี่เราเล่นแบบแนว stealth เหรอ
stealth stealth
stealth ผีเนี่ยนะ ไม่ใช่แล้ววิ่งวิ่งวิ่งอะไรเนี่ยกด อ๋อเป็นการกดไอ้นี่นะฮะ
อื
กดดู objective
มเอาไม่ตายเหรอวะอึดเหรออึดเหรอ
นี่ต้องปืนเมฟปืนจุบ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 
นี่ผมก็แอบไปเล่นก่อนพี่นีโรมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย
อะไรน้อง เฮ้ย
สู้เขาสู้เขา
โอ้โห สุดยอดปืนแห่งความแรง
กดที่ขวากด C จะเป็นการปล่อย stasis นะครับ อาจจะตั้งแต่ภาคหนึ่งใครเป็นคอเกม นี่ Dead Space 3ก็คงจะจำได้กันดีนะครับ
ใช่
แล้วก็วิ่งไป
กด C กด C จะปล่อยมันฝรั่งออกมาเป็นสีฟ้า
<laughs> มาฝรั่ง
<laughs> จะทำให้รถนี่หนืดมาก เฮ้ยอะไรมั้ง เก่าแล้วเลย เก่าแล้วเลยเก่านี่เจอปืนเล็กน่ารัก
ทำไมยิงเกาอย่างนั้น
เขาเรียกว่าเล็กน่ารักกระทัดรัดเวลาใช้ วิ่ง
This is it. Come on. We need to get to the roof.
ขมองขมอนเร็ว เฮ้ยฉากน่ากลัว
เฮ้ยน่ากลัว เราลองเดินก้มหน้าฉากน่ากลัว
สเตลยังไงวะไอ้ต่อยจบแม่งเลย
Norton, this isn't just a manhunt. It's systematic slaughter.
นี่เก็บก่อนเก็บก่อน
Oh, you noticed.
ความด้านหลังไป
เก็บก่อน
But why topple the government? Why Earth government?
นี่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 
Danik blames them for experimenting with
ไม่รู้ว่าเจออะไรเก็บหมด
It's heresy. So you can imagine what they think of you.
กำลัง จน
Have you reached the extraction site yet?
Stasis ไม่ต้อง ใช้
Almost there.
Come on
เอาไงก็
เขามาเป็น นี่มาผิดเรื่องมั้ยเนี่ย นี่เป็นเจไดปะเนี่ยโอ้โห นี่มั่นใจนะปืนลูกกุหลาบตากผ้า <laughs> ยาวมาเลยโอเลเซอร์ เราตากผ้าชัดๆเอาละ เอื้อยิงกูอีกแล้ว
พี่มาเพื่อโดนอย่างเดียวใช่ไหม เนี่ย
This one's still alive. Bring him here.
นั่นสิ
แปะพี่
เอาตัวมันมา
แปะแปะ เออ
เอื้อโอ้หลอดเลือดหมดโดนเคลียร์
Isaac Clarke!
ไอ้สุดยอด
Just the man I was looking for. Oh, don't waste your energy.
นายดู ไม่ค่อยจะดีเลยนะ
You're going to be dead in a matter of minutes. Pick him up.
บางคำผมก็แปลไม่ได้นะ
There's something I'd like you to see.
ดูไม่ค่อยจะดีมึงยิงกูนี่กูคงจะดูดีให้มึงอ่ะ
There. You see that? It's a marker test lab. They're everywhere at all the major colonies and outposts.
มันก็เทสแลบ everywhere อยู่ที่ไหนสักที่
As part of the marker test program, Isaac, you helped make them. And today, you of all people get to watch me set them free.
No, no. You'll kill everyone.
No no
Death is only the beginning,
แกฆ่าทุกคน
Isaac. Nature must take its course, and I can't allow you or anyone else to stop that. Eyes forward, Isaac. Pay attention.
แกไม่สามารถหยุดมันได้หรอกอะไรวะ นั่นไง ไม่สามารถหยุดมันได้แม่งกดระเบิดให้ดูตอนหน้าต่อตา น่าจะเจอไอ้แหลมๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
Rebirth.
ไอ้ circle เลยนี่เป็นไงเล่าเมฟ แล้วก็ล่วงออกมา
เขาเรียกว่า marker ไม่ใช่เหรอพี่
ไอ้แหลมๆนะ
เออ จำได้ เอ้าแล้วผมมาจากไหนพี่
นั่นสิ แอบมามุดศพก่อนได้ไงเนี่ยฮะ
โอ้โห
กิ้ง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 
ทำไมเขาใส่รองเท้ามันแพงอย่างเงี้ยพี่แต่ละคน เรื่องพี่น่ารักนะพี่เช็ค
แน่นอนเดี๋ยวจะไม่น่ารักละ เพราะเดี๋ยวจะเพิ่มเลือดแล้ว เร็วสิ
สู้ดิสู้เขาสู้เขาพี่สู้เขาสู้เขา
โอ้ชิต นี่เป็นไงล่ะเลือดสวยงาม เฮ้ยลืมไปมันยิงหัวมันไม่ตายนี่ว่าลืมเล่นเกมแบบ FPS อย่าง อันอื่นจนชินแล้วไง
สู้เขาอย่า
นี่
อย่าเหอะ
ย่าเฮยโอ้แม่งลืมได้ไงลืมย่าเฮยได้ไงเนี่ย สิทธิ์บัวขาว เฮ้ยเสียงมันตัวอะไรเดิน เฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นนี่ใจเย็นใจเย็นนี่ยิงไม่เลี้ยงปืนน่ารักอย่างนี้ เอาไว้ไม่ได้ วิ่งเก็บเก็บวิ่ง
การกระสุน ต้องการกระสุน
วิ่งเก็บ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 โอ้เจอกันเลือดทั้งนั้นเลย
เรือไม่ต้องการ
เอ๊ะเลือดอีกแล้ว เลือดบานเลยเนาะ
ต้องการกระสุน มาแล้ว reloading
สำหรับคอ
reloading
Dead Space 3ที่เข้ามาชมแล้วเอาเนื้อเรื่องนี่จะ <laughs> ไม่ได้เรื่องจากพวกเราเลยนะ <laughs> เอาบ้าเอามันอย่างเดียวเลยครับ อย่าได้สืบครับ
ไอ้นี่ตายยังวะ โอ้โหลอยลอย
ทำอะไรอ่ะ <laughs> ทำอะไรอ่ะ
พี่ดูพี่ถอยมาพี่
อุ้ยอุ้ยไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยเอ้ยยิงฮะ
เกงตรงนี้เกง เกงถอยเดี๋ยวตรงนี้เกง โอ้โห ยาวเฮ้ย
เฮ้ยอย่างนี้มันต้องบัวขาวอย่าเฮ้ยอย่าอ้าว
หาย
เฮ้ยเหลืออีกตัวเอาก็ได้อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยเอ้ยอย่างนี้ต้องกระทืบ ทืบทืบทืบโอ้ยโอ้ยมันแปลงร่างได้ เฮ้ยมันยังไม่ตายยังไม่ตายกระทืบอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยนี่อย่าให้โมโห
อย่าเฮ้ย อย่าให้โมโห พี่
เก็บก่อนเก็บ
ปืนน่ารักอย่างนั้นวะ
เฮ้ยเขาเรียกว่าปืนในตำนาน ตำตั้งนานว่าจะได้มันก็บอกเนี้ย เฮ้ยต้องลงลิฟต์ต้องลงลิฟต์นี่ไง โอเคโชคดีไปเจอกัน No รอด้วย ปิดลิฟต์ปิดลิฟต์
โมโห
Carver, what the hell is going on down there?
โมโหผัดกันกระทืบ
อย่าเหย
Panic flatlined the
กระทืบกระทืบ
อย่าเหยอย่าเหยอย่า
extraction Fog.
เอาเอ้ยน้องหายไปไหนวะ อ๋อ
Coming in with Eudora.
แม่งอยู่ข้างหลัง
Find a way out of the city.
How about the trains at Washington Station?
เอาไงวะ อย่าเหยอย่าเหยอย่าเหย
We can ride one out.
And how are we supposed to do
อย่าเหย
นี่มัน lightsaber นี่
that?
หว่า
Figure it out. I'll see you on the tracks.
อนาคิน <laughs> จะมาผิดเรื่องแล้วอนาคิน ชุดเท่อะแม่พี่ชุดเท่กว่าโอ้โหไม่ <laughs> ชุดพี่เท่ที่สุดแล้ว โอ้โห armor อามงเต็มหมดแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไร ตาหล่อตาเฟี้ยว เดินแบบหล่อๆเลย
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยว
เฮ้ยทางนี้เขาได้ไหม
<laughs> มีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนั่นเนี่ย
โอ้โหตรงนี้แม่งน่ากลัวจริง้
โอ น่ากลัวมากเลยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยตุ๊กตากูไม่เว้น <laughs> เอ๊ะเสียงอะไร
ดูจมูกมันดิพี่ เช็คเข้าดูจมูกมันพี่
ไหนไหน
อย่าเลย คุณ
<laughs> ยิงพุนมาแล้วน้อง
เฮ้ยเราต้อง
เฮ้ยตรงนี้มียาโอ้เฮ้ยเตียวมาเตียวมา
stealth
เงียบเงียบเงียบ มันแต่สัตว์ประหลาดมันไม่ stealth เลยดิ
อย่าเฮ้ย อย่าเฮ้ย มาทำไม
เฮ้ยต้องเอา
ทำอะไร
นี่ต้องเอานี่เอาน็อต
เร็วครับโอ้ด้านหลังด้านหลังมาทำไม
เฮ้ย ทำหาอะไรมาไม่ได้ นี่เป็นไงแล้วเป็นไงแล้ว อุ้ยโอ้โหนี่ต้องเอานี่ต้องเอานี่ ไหนวะนี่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 
อย่าเฮ้ยโอ้ย
นี่ล่วงขาท่อนไปเลยเป็นไงแล้ว
อืม อืมอืมอืม
ทีมตูด ขัดท่อนไปเลย ยังย่องไม่เลิก
stealth stealth
โอ้ยโอ้ยใจเย็น พี่ว่าปืนพี่จะน่ารักเกินไปแล้วเปลี่ยนปืนดีกว่า
เดี๋ยวครับเราต้อง stealth เดี๋ยว reloading
ดูมันยัง stealth อยู่เลยเฮ้ยข้างหลัง ใช่ป่าวะไม่มีนี่หว่าได้ยินเสียงแม่งหลอน
เออขาขาดเฮ้ยขาไม่ขาดใจเย็นนอนนี่
หลับ เฮ้ยนี่เอาอาวุธมาเนาะนี่อาวุธมัน
นะ
นี่ใช้พลังจิตบอกแล้วเนี่ยเป็นอนาคิน
อุ้ยอย่าเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยังไม่ตายยังไม่ตาย นี่ หลับ เอามาด้วย
มุดมุดมุด
เอา
มุดมุด มุด
แม่งบั๊ก
เอ้ย
<laughs>
Washington Station, where the fuck are the trains?
It's fuck the ten.
Wait, come on, give me a hand. What? What for?
What
อุ้ยของ
for?
น็อต
Train yard. We can get one of these spare trains working again.
สู้เขาพี่เราจะผม จะเอาของกัน
Look around for the engine.
นี่ไงของดูโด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  อันนี้ทำอะไรวะลืมวะถอยใช่ปะ ถอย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 เยี่ยม แล้วนี้หมุนเอานี้ก็ถอยถอย
จะแย่งผมดึง stasis ทำไมล่ะเนี่ย
ดึงถอยดึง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 ช่วยกันดึงช่วยกันดึง อ้าวพี่ไม่ได้ช่วยอะไรนี่วะ พี่ทำมาไหมวะเนี่ย
เตรียมตัววิ่งเลยพี่
โอเควิ่งแล้ว ผิดทาง โทษ <laughs> เล่นบ้าอะไรของพี่เนี่ย
stealth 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 ลับๆในดงหญ้า
เนี่ยทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ยนะ
พี่ลองชนจะเป็นไรไหมเนี่ย
Train's hooked up and ready to head out the south gate.
ชนชนชน
It'll be the only thing moving.
ชนชน
All right, understood. I'll close in
ทำห่าอะไรเราไม่ได้เลยเนาะ
Be ready for pickup. This is going to be tricky.
วิ่งต่อไป
โอเคไปเลยโจอี้โจอี้กัน
เจอกันเจอกันเจอกันไปเลยไปเลยโชคดีโชคดี
โอ้ยไม่ดีมั้งเมื่อกี้มีใครแม่งส่องเลเซอร์ด้วย
Can you tell me anything about Ellie's disappearance?
เดี๋ยว reload แป๊บ
Where was she last seen? Is there a chance she's alive?
ทำไมประตูไม่เปิดอ่ะ
We were at the station.
ยิงแม่งเลย
She shocked out to some secret coordinates she found, and then we lost
เปิดดิวะ
บ่นอยู่มันบ่นอยู่
contact.
stealth รอ
Man, she's kind of grim. I imagine she's still alive, and I imagine she's probably pissed as hell we haven't found her yet.
โอ้ โห ยังมีอารมณ์จะ stealth อีกเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวจะตู้มา stealth กัน stealth กัน
เฮ้ยเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
เฮ้ยโห
เยี่ยมโอ้โหยิงยิง
magazine สวย
โอ้โหโดนยิงอีกแล้ว
พี่ magazine สวยอ่ะ
เฮ้ย วิ่งไม่รู้สวยอะไรไม่สวยวิ่งแล้ว
สนใจแต่ magazine
Norton, which ship is the Eudora?
สู้เขาอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยเราวิ่งอย่างเดียวไม่สนใจ
เฮ้ยใจเย็น วิ่งเอาขึ้นดิขึ้นดิไม่ขึ้นหรอเออ วิ่ง go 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 go
Ah, shit. Lost the main battery.
อ้าวแม่งต้อง กดบันไดลงนี่ว่ะโอ้ยเร็วดิ
Isaac, get your ass up here.
โอ้ยอารมณ์นี้มันยังมีอารมณ์มาปีนบันไดอีกเลย แม่งกูกระโดดไปแล้ว
เร็วเร็วผมมาถึงแล้ว
รอด้วย รอด้วย
ยัน
โอ้โหแล้วแม่งวาร์ป แม่งวาร์ปกระโดดมาเลยน้อง
เฮ้ยกดอะไร
เฮ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย
เออ
เยี่ยม หายไปกระหมอกเมฆ แล้วก็เงียบกริบ
เอ้า ไอแซคเป็นไร
เรียกเขาว่าไอเซด
โอ้ตัวผมยังจำได้เลยตั้งแต่ part หนึ่งผมตั้งชื่อตัวผมว่าจิมมี่
Who's that? Boy. Keep getting.
ชื่อแบบน่ารักอะ <laughs> ทำไมหน้าแบบอย่างนั้นนะฮะ ไม่สงสัยจะไม่ได้ใช้ครีม
Sorry.
ช่วงนี้ครีมมันแพง
อ๋อ
We're not friends.
Well, thanks for the rescue back there.
Try harder next time.
มองหน้านี่ หน้าเปลี่ยนไปนะ
Yeah.
ก็หล่อ
Good, we're almost there. Get your asses to the bridge.
หน้าแบบผ่านสมรภูมิ
ดูปืนเขาก็รู้แล้ว
โอเคครับ เราก็จบ chapter 1กันแล้วนะฮะ กับเล่นมั่วๆของเรา <laughs> เล่นเกรียนเนื้อเรื่องไม่สน
ไม่ได้ เป็นสาระห่านอะไรเลย
<laughs> เนื้อเรื่องเราไม่สนอยู่แล้ว นี่ยิงอุลัวยิงอัดหน้ารัว
แปะไอ้แปะไม่แปะ เดี๋ยว reload แป๊บ
<laughs> reload แป๊บด้วย
เฮ้ย
ไม่รู้
แต่ โอ้หรือจะแบบ